สวัสดีครับ สวัสดีครับ Bike Photography ครับผมวันนี้มีจักรยานเสือภูเขาคูมา ยี่สิบเจ็ด มาล้างโซ่นะครับ กับล้างชุดเฟืองหยอดน้ำมันนะครับ แต่ว่าดูการใช้งานนิดนึง นะครับ ดูสภาพใช้งานแล้วน่าจะหนักหน่วง จากที่สอบถามคือไม่ค่อยได้ปั่น อยากจะมาพูดคุยเรื่องน้ำมันหยอดโซ่นิดนึงครับ ก็คือ แต่เนี่ยคือจระบีจระบีเหลว หรือว่าสเปรย์จระบีนั่นแหละนะครับ คือมัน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 ฉีดไปแล้วปุ๊บเนี่ย เราฉีดอย่างเดียวไม่ได้เช็ดออก มันก็เลยไปผสมกับฝุ่น มันก็ถูกม้วนเข้าไปเป็นแบบนี้แหละ เป็นเหนียวเหนียวคราบเยอะๆอย่างนี้นะครับ มาดูโซ่บ้าง นะ มาดูเห็นหรือเปล่า นี้ ใบจานหน้านะครับ ตรงเนี่ยครับร่องๆนี่โอ้โหสุดขีด ความลื่นไหลไม่ต้องพูดถึงนะครับ เป็นไปไม่ได้อยู่แล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมาถอดล้างกันหนักจริงๆคือ ตรงจ็อกกี้พูเล่ครับ โอ้โหดูจ็อกกี้พูเล่ สุดๆตั้งแต่ซื้อมาน่าจะยังไม่ได้ล้างนะครับ ดูปั๊มเบรกอะไรด้านหน้า อืมนะครับ พี่เบียงเรา นะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาถอดโซ่กันเลย เดี๋ยวหาปลดเร็วกันนะครับ มีไหมเอ่ย มีไหม สรุปก็คือหาไม่เจอนะครับ ผมก็จะตัดสินใจตัดนะครับ ขออย่างเดียวอย่าให้มันหลุดนะครับ อย่าให้มันหลุดออกจากตรงนั้น เพราะว่าเวลาเราเก็บคืนเนี่ยมันจะง่ายเห็นไหมครับ ก็ขาดออกจากกันเลย นะครับ สภาพสุดๆ จริงๆก็คือต้องเปลี่ยนนะครับ พี่น้องมาดูนะครับ หลังจากเทน้ำมันลงไป บอกคำเดียวว่าสุดๆ อย่างน้อยต้องต้องสามน้ำแหละนะ เขย่าเขย่าด้วยนะครับ แปรงทองเหลืองขัดออกไปเลยนะครับ มาดูกันชัดๆนะครับ เศษดินนะครับ เห็นไหมครับ เศษดินโอ้โห ขูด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 เอามันออก นะ ดู นะครับ เริ่ม จะเห็นวี่แววของความสะอาดขึ้นมาบ้างแล้วนะครับ หลังจากนั้นก็มาถอดนะครับ ถอดล้อหลังออกนะครับ เดี๋ยวเราจะเอาพวก ถอดชุดเฟืองนี้ไปล้างนะครับ เนี่ยครับ สภาพตีนผี โอ้ บนล่าง จ็อกกี้ ด้านในขาจานอือ ถอดออกมาล้างให้หมดนะครับ มันก็ออกแรงนิดนึงนะครับ อือไม่เคยถอดนะครับ เสียงดังแกรกเลยอย่างแรง เราก็จะได้ เอาชุดเฟืองนี้ออก เทใหม่ก็เอาแปรงขัดไปเรื่อยนะครับ มันเป็นงานใจเย็นนะครับ จากนั้นก็เดี๋ยวมาถอดตีนผี นะครับถอด ขาของตีนผีไปทำความสะอาดนะก็ในส่วนนี้เดี๋ยวจะล้างทั้งคันอยู่แล้วนะครับก็เอาส่วนนี้ออกไปก่อนเพราะว่าเราต้องเอาลูกกลิ้งเนี่ยไปล้างนะครับ น่าจะไม่เคยถอดสักทีจริงๆ ไอ้ตัวเนี้ยจำไม่ดีอยู่ด้านล่างนะครับ อันนี้อยู่ด้านบนนะครับ เดี๋ยวเรามาถอด ขาจานนะครับไปล้างนะครับผม ก็เริ่มจากถอดตัวปิดขาจานก่อนนะครับ อืม ก็ไม่แน่นมากนะครับ โอเค จากนั้นเราก็ใช้ตัวดูดนะครับ ก็ หมุนเข้าไปเลยนะครับล็อกแน่นนิดนึง โอเค แล้วเราก็ค่อยขยับน็อต ตัวดูดเข้าไปนะครับ ได้แล้วเราก็ใช้บล็อกเอ่อเบอร์สิบห้ามิลลิเมตรเนี่ยนะครับ โอเคเริ่มนะครับ ถ้ามันไม่ออกจริงๆอย่าอย่าดันนะครับเดี๋ยวนี้จะขาดนะครับน็อตตัวนี้จะขาดก่อน ก็ ค่อยๆดึงแล้วก็ย้อนกลับดึงแล้วก็ย้อนกลับนะครับ เริ่มจะ เริ่มจะคลายมือแล้วนะครับ
ทำอะไรอยู่
แต่อีกนิดนึงนะครับใกล้แล้วนะครับ เนี่ยมันก็ขาจานก็จะออกมานะครับ อีกนิดนึงนะครับ ออกมาแล้วนะครับแล้วก็ เอาตัวดูดนี่คืนส่วนข้างในก็จะเป็นประมาณนี้ เนี่ยนะครับ ขาจานนี้ไปล้างนะครับมันจะล้างได้ง่ายขึ้นนะครับ โอเคนะครับหลังจากเราทำความสะอาดเสร็จเรียบร้อยนะครับไม่ว่าจะเป็นชุดเฟรมชุดอะไรก็แล้วแต่นะนี่สิ่งที่เราเห็นแต่ก่อนเห็นไหมครับ อันนี้ก็เราก็ล้างใช้น้ำยาล้างห้องเครื่องกับน้ำมันนะครับส่วนนี้ใช้น้ำน้ำยาล้างห้องเครื่องอย่างเดียวนะครับ แล้วก็พวกที่ หนักๆนี่ผมใช้น้ำมันนะน้ำมันแล้วตามด้วย ล้างซันไลต์ล้างน้ำยาล้างห้องเครื่องแล้วมันก็จะล้างพวกคราบน้ำมันทิ้งแล้วก็มันจะสะอาดโดยที่ว่าเราไม่ต้องไปเคลือบอะไรอีกแล้วนะครับก็สิ่งเล็กๆพวกนี้พวกน้ำพวกนี้เราก็เอามาทำความสะอาดพวกบูชพวกอะไรนะครับพูดง่ายๆว่าเราทวงคืนความลื่นไหลนะครับประกอบชุดเอ่อ jogging pulley เข้าไปก่อนนะครับอันดับแรกต่อไปเราก็จะใส่ขาจานนั้นแทนนะครับแล้วนี่ก็คือสภาพโซ่นะครับ เป็นไงล้างเสร็จนะครับ ในจุดนี้เราก็จะใส่จระบีลงไปในพวกพวกแกนบูทพวกนี้นะครับ แล้วก็ตรงจุดที่ขันน็อตนะครับ เริ่มเลย ไม่ต้องเยอะนะครับ เดี๋ยวมันจะเอาพวกฝุ่นพวกอะไรเข้าไปด้วยนะครับ เนี่ยนะครับ ปลายปลายปลายตรงนี้นิดหนึ่งนะครับ อันนี้ก็น่าจะเพียงพอแล้ว นี่เราจะอยู่ชุดชุดด้านบนนะครับ ขานะครับ แล้วก็ตามด้วยตัวน็อต จากนั้นก็
พี่ต้นพี่ต้นทำอะไรอยู่
ต้นทำงานอยู่ครับ
ใช่เหรอ
ครับใช่ครับผม
ปั่นจักรยานอยู่เหรอ
จ้า ใช่ นี่เสร็จแล้วนะครับ เราก็ เสร็จหนึ่งจุดแล้วนะครับ ไม่กิฟเลยนะครับ อืม เสร็จแล้วเราก็ใส่ฝาปิดเข้าไปนะครับ บูทนะครับ แล้วก็ฝาปิดอีกหนึ่งด้านนะครับผม แล้วจะหยอดน้ำมันทีหลังนะครับ จะหยอดน้ำมันเข้าไปในนี้ทีหลังนะครับ ทีนี้ก็ลองย้ำเข้าไปให้แน่นๆเลยนะครับ พอถึงขั้นตอนหยอดโซ่เนี่ย หรือว่าเราจะหยอดน้ำมันตอนนี้เลยก็ได้นะครับ อ่ะโอเคนะครับผม แล้วก็ตรวจสอบดูจุดหมุนทุกจุดนะครับ ว่าเออมันโดยเฉพาะจุด drop out เนี่ยนะครับ ตรงนี้นะครับน็อตสองตัวเนี่ยนะครับ ก็ดูให้ดีๆว่าเออมันมันมันมีการคลอนหรือไม่นะครับ ก็เคยเจอนะครับยังเสือหมอบของผมคันที่แล้วนะ ชอบคลายออกตรงนี้นะครับ ในส่วนของขาจานนะครับผมใส่ง่ายมากก็คือใช้น็อตปิดขาจานนี่แหละตัวเดียวนี่แหละบังคับเข้าไปในนี้เลย แต่ว่าขาจระบีนิดนึง ถ้าเป็นจระบีพวกนี้ผมจะใช้จระบีของ Super เอช ที Train นะครับก็จะใช้แตกต่างกันไป ถ้าเป็นจระบีพวกล้อพวกอะไรเงี้ยนะผมจะใช้ชิมาโน่กับของ Golden Golden นะ พอเสร็จแล้วเนี่ยนะครับ แล้วก็สวมขาจานเข้าไปเลยนะครับ บางคนก็เรียกกระโหลกจีบ บางคนก็เรียกกระโหลกเหลี่ยมนะครับผม เนี่ย ไม่ต้องเคาะนะครับ เราแค่ ใช้น็อตขาจานนี่หมุนเข้าไปนะครับผม จริงๆมีมีคลิปที่ผมทำตัวเต็มอยู่แล้วนะครับ เกี่ยวกับการถอดแล้วก็การถอดขาจานถอดกระโหลกจีบกระโหลกเหลี่ยมเนี่ยนะครับ มีมีคลิปเต็มอยู่แล้วนะครับ ก็ลองไปไล่ดูนะครับ อันนี้ก็เป็น อีกเป็นหนึ่งอีกหนึ่งช็อตในการถอดล้างนะครับอันนี้เราก็ขันไปเรื่อยๆนะครับ ต้องจับดีๆแน่นๆหกเหลี่ยมนี้ต้องใช้คุณภาพดีๆนะครับ ขอย้ำเลยนะครับ ไม่งั้นตัวนี้อาจจะเสียหายแล้วก็ อาจจะถอดไม่ได้อีกเลยนะครับ แล้วก็ต้องจับดีๆเพราะว่ามือเราถ้าเผลอหลุดนะ หลายเข็มนะครับ ความลื่นไหลก็โอเคนะครับกระโหลกผมไม่ได้ถอดนะครับ เพราะมันยังดีอยู่ลูกปืนยังดีอยู่ก็ไม่ได้ถอดนะครับ ลื่นดีจริงๆนะจ๊ะใครว่ากระโหลกเหลี่ยมไม่ลื่นนี่นะลื่นลื่นลื่น โอเคจบเกม ทีนี้มาถึงเรื่องของการใส่เฟืองนะครับนี้เฟืองเขาก็ เป็นแพ็กเกจรวมอย่างนี้อยู่แล้วก็มีแยกแค่สามใบนะครับ เนี่ยนะครับมีแยกแค่สามใบนะครับก็ใส่ง่ายครับผมมันจะมีร่องใหญ่ร่องนึงนะครับของชิมาโน่ใครที่ถอดออกประจำก็ อาจจะเห็นนะครับเนี่ยนะครับ ก็วางไปเฉยๆนะครับแล้วก็จะมีแหวนพลาสติกตัวเนี้ยหนึ่งตัวนะครับ อ่านะ ตรงเนี้ยตัวเลขต้องหันออกนะครับมันจะมีตัวเลข หันออกนะครับผมแล้วก็ส่วนมากตัวเลขของชิมาโน่นี่จะอยู่แถบเดียวกัน นะครับตัวเลขจะอยู่ทางด้านนี้ แล้วร่องเฟืองเนี่ยมันก็จะเหมือนกันเห็นไหมร่องใหญ่แล้วร่องเล็กตรงนี้นะครับ เนี่ยครับเฟืองนี้ก็เริ่มสึกแล้วเริ่มแหลมแล้วเริ่มบาดมือผมแล้วนะ ก็คือเขาใช้อย่างเดียวปั่นอย่างเดียว <laughs> นะครับตัวเลขหันออกเหมือนกันนะครับตัวนี้ครับ อ่าวางลงไป อ่าโอเคนะครับแล้วก็ฝาปิดนะทาจระบีสักนิดนึง เสร็จแล้วก็ใช้บล็อกเนี่ยนะครับขันลงไปนะครับ เนี่ยนะครับแล้วค่อยล็อก โอเคนะครับสำหรับการล็อกก็อะแดปเตอร์ตรงนี้ใส่เข้าไปแล้วก็ใช้ประแจหกเหลี่ยมนะครับ สอดแล้วก็นะครับ อ่าดังประมาณนี้นะครับก็โอเคแล้วนะครับ สนิมแตกออกเยอะเลย แล้วก็ลองดึงดูนะครับ อ่าหมุนดูนะครับก็ถ้าเราใส่ถูกต้องมันก็ไม่โยกไม่คลอนอะไรนะครับแน่นกึกเลยนะครับ โอเคเดี๋ยวไปประกอบล้อครับ โอเคนะครับหลังจากนั้นเราก็มาใส่โซ่นะครับ ก็จะประประมาณนี้นะครับเราใช้ตัวล้างโซ่ล้างไว้ช่วยนะครับก็จากนั้นก็เริ่มออกแรงนะครับ ให้หมุดมันไหลมาเรื่อยๆนะครับผม โอเคนะครับ ก็โซ่จุดที่เราต่อก็คือจุดนี้นะครับ เนี่ยนะครับ ใสๆกว่าเพื่อนเนี่ยครับ มันจะรู้สึกว่าวาวๆหน่อย เพราะว่ามันมีการเสียดสี ก็ให้มันให้ตัวได้อิสระนะครับ เนี่ยนะครับ นี่นะครับ ก็เรียบร้อย เตรียมหยอดน้ำมันแล้วนะครับ เดี๋ยวเราลองครับ ก็จะมีเสียงนะครับ เพราะว่าเราล้างออกไปแล้วนะครับ เดี๋ยวทดลอง ทดสอบดู ครับ ดูชุดเฟืองนะครับผม นะ กล้องเขาเป็นเฟืองสีดำนะครับ ก็มีส่วนที่ว่ามันสึกหรอบ้าง นี่บาดมือเลย นี่ก็ได้แผล <laughs> เพราะว่าตะไบโดนตะโดนตัวเองนะครับ ตีนผีลูกลอกอะไรก็ ล้างเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ นะใสแจ๋ว ก็โซ่ก็มีส่วนที่ สึกหรอแล้วก็ยืดนะครับ เริ่มยืดอะไรแล้วนะครับ เนี่ยเนี่ยดูนะครับ ก็เรียบร้อยครับ เงาทั้งคัน นะเดี๋ยวให้ดูนะครับ แฮนด์นะครับล้างลงน้ำยาอะไรใหม่เรียบร้อยนะครับ ก็อาจจะยังไม่เรียบร้อยเรื่องเอ่อในดุมในอะไรนะครับ ก็เดี๋ยวทำความสะอาดเพิ่มเติมครับ ที่จริงเขาให้ล้างแค่โซ่ครับ แต่อันนี้คือ รถแรกแจกแถมครับผม สวยงามครับ โอเค โอเคครับ ก็ขอจบคลิปนะครับสำหรับเรื่องของการล้างโซ่จักรยาน ล้างยังไงให้ใหม่ก็ตามนั้นครับ ก็อาจจะมีไม่เรียบร้อยบ้างในบางจุดนะครับ เดี๋ยวก็ทำความสะอาดเอา เดี๋ยวลงยางให้ใหม่ๆนิดนึง นัดเขาเย็นนี้ Bike Photography ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ